สวัสดีครับ วันนี้งานวิทยาบริการนะครับก็ มา livestreaming นอกสถานที่นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์ PC หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้การ์ด capture นะครับ สองตัวนะครับ ในการ switching ผ่านตัว OBS นะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์นะครับ รับเสียงจากห้อง control มาเพื่อจะเช็คสภาพเพิ่มเสียงเองนะครับ แล้วก็มีคอม control เสียงอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องที่เราใช้นะครับจะเป็นกล้อง PTZ นะฮะ แบบนี้ครับ control ได้เลย ลักษณะของการประชุม MOU ในครั้งนี้ก็คือ จะมี ด้านหน้าที่เราเห็นก็คือเป็นการวางโต๊ะประชุม จากนั้นบนเวทีก็จะมีเวทีเสวนานะครับ แบบนี้รูปแบบง่ายๆ control แบบ จุดเดียวอีกแล้วนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับแล้วก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแท็บเล็ตในการคุมกล้อง PTZ นะครับผม แล้วก็จะมีตัวคอม control อีกที่หนึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ livestreaming ของงานวิทยาบริการครับ